สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโตคุณผู้ชมคะวันนี้พาไปเจาะโมเดลธุรกิจของบริษัท Global Connection จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายเม็ดพลาสติกที่ใช้ในการขึ้นรูปสินค้าอุปโภคนะคะ ซึ่งก็ถือว่าพอร์ตที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือ packaging นะคะ ได้รับผลดีค่ะ หลังจากที่เกิดสถานการณ์โควิดเมื่อปีที่ผ่านมานะคะทำให้การบริโภคนั้นมีเพิ่มมากขึ้น และเขาก็ได้เห็นช่องทางใหม่ที่กำลังจะสร้าง New S Curve การเติบโตใหม่ก็คือการเข้าไปค้นคว้าวิจัยนะคะในเรื่องของสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะ จะเป็นแนวเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคด้วยนะคะ ที่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปขึ้นรูปต่างๆ ในรอบ 15 ปีที่ผ่านมาบริษัทมีการสร้างผลงานนะคะ จ่ายเงินปันผลสูงสุดถึง 99% ในบางปี แต่เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 80-95% บริษัทบอกนะคะว่าใน New S Curve ใหม่ที่เขากำลังจะไปจะทำให้เขานั้นเติบโตได้มากกว่าอุตสาหกรรมนะคะ ก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ 6-8% เราไปติดตามกลยุทธ์กันค่ะ
ส่วนที่เราพยายามจะให้เป็น New S Curve ในช่วงที่น่าจะเหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ทีมงานเนี่ยกำลังศึกษาตลาดในส่วนของ Medical ซึ่งทุกวันนี้มันมีความต้องการมากขึ้น ทั้งจากสถานการณ์โควิด ทั้งจากสถานการณ์โครงสร้างอายุของประชากรที่จะเข้าสู่ Aging Society ถ้าเราสามารถ enter ตรงนั้นได้ก่อนใครเนี่ย เราก็น่าจะสามารถได้ธุรกิจตรงนั้นมาก่อน ธุรกิจของ Global Connection ค่ะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าวัตถุดิบอุตสาหกรรม โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับ ปิโตรเคมีและพลาสติกค่ะ มันอาจจะทำไม่สามารถเห็นภาพได้ง่ายเหมือนสินค้าอุปโภคบริโภคโดยทั่วไป แต่ถ้าอยากจะให้ทุกๆคนได้จินตนาการก็คือสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนเลยค่ะ ตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยสิ่งที่เราจับแปรงสีฟัน แปรงสีฟันเนี่ยก็สามารถใช้เม็ดพลาสติกไปขึ้นรูปนะคะ ลูกค้าเราก็คือผู้ที่ผลิตแปรงสีฟัน พอเราลงมาทานอาหาร เราใช้เครื่องไมโครเวฟ สินค้าไมโครเวฟที่เราเห็นก็คือจริงๆมันจะเป็นพลาสติก engineering พลาสติกชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเราคือผู้ผลิต เครื่องไมโครเวฟอาจจะเป็นชิ้นส่วน หรือกระทั่งเราเดินออกจากบ้านไปเราขับรถ รถที่เรานั่งเนี่ยทั้ง interior ถึงหรือด้านนอกเนี่ยมีชิ้นส่วนที่ประกอบจากผลิตภัณฑ์พลาสติกทั้งสิ้นก็จะไปเป็น auto part ที่เขาสามารถเอาไปขึ้นรูปตรงนั้นได้ ค่ะ
อืม
หลายๆอย่างเลยรวมถึงจริงๆแล้วตัวที่
ค่ะ
consume สินค้ามากที่สุดก็จะเป็นตัวของ packaging เนาะอย่างปีที่แล้วช่วงโควิดเนี่ยจะเห็นเลยว่า packaging ที่ต้องใช้เยอะมากพวกขวดแอลกอฮอล์ขวดเจลขวดน้ำดื่มพวกนี้ค่ะต่างๆเหล่านี้ต้องใช้วัตถุดิบที่มาจากเม็ดพลาสติกทั้งสิ้น
อืม
มันก็จะทำให้มีการหมุนเวียนแต่ว่าลูกค้าของเราส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะของ เป็นบริษัทเป็นผู้แปรรูป ที่เป็นผู้อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆที่กระจายตัวอยู่นะคะ
อืม
สิ่งที่เราให้กับลูกค้าคือเราพยายามเสนอ solution ให้กับลูกค้าหมายความว่าเรามี logistic facility ที่มากพอที่จะสามารถเก็บสินค้าคงคลังแล้วก็คอย manage ตรงนี้ให้กับลูกค้าได้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีทีมขาย ที่มีต้องบอกว่ามากกว่า 85% เนี่ยจบจาก field ของโพลิเมอร์ ทรายหรือ chemical ตรงนี้ค่ะ ทีมงานขายตรงนี้จะเป็นทีมงานขายที่สามารถช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าแนะนำการพัฒนาคุณภาพสินค้าให้กับลูกค้า ได้ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้อย่างดีในขณะเดียวกันโมเดลธุรกิจของเราความเป็นตัวกลางของเราตรงนี้ที่เราเสนอ solution เนี่ย เราสามารถที่จะรวบรวมความหลากหลายของสินค้าธุรกิจของพลาสติกในประเทศไทยอะค่ะจะมีผู้แปรรูปอยู่ประมาณ 2-3,000 รายจริงๆฐานลูกค้าเราก็มีอยู่ประมาณ 2-3,000 รายตรงนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารวบรวมความต้องการของลูกค้าจำนวนมากแล้วก็ทำ
อืม
economy of scale สามารถไปสั่งซื้อสินค้าในทีละจำนวนมากๆได้เพราะว่าโปรดิวเซอร์ระดับนั้นเนี่ยจะมาขายทีละ100กิโล25กิโลอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ทำ ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถสร้าง economy of scope ให้กับลูกค้าเราได้ด้วยก็คือลูกค้ามาที่เราที่เดียวเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสินค้า ที่มีเทคโนโลยีที่ต้องการได้หลากหลายเพราะว่าเราสามารถรวบรวมตรงนี้ได้ นอกจากนั้นเนี่ย เราไม่เพียงการซื้อมาขายเพราะว่าเรามีคลังของวัตถุดิบที่เยอะ
อืม
เรามีส่วนของการ พัฒนาตลาดนะคะก็คือ เรามีสินค้าในแบรนด์ของเราเองด้วย ภายใต้แบรนด์ GIC นะคะ Gross Margin เนี่ยก็คือสัดส่วนการขาย ถ้าเราสามารถเพิ่ม portion การขายของสินค้า Specialty ได้มากขึ้น เราก็จะทำให้ Gross โดยรวมมันเพิ่มขึ้นได้ นะคะในขณะเดียวกันส่วนของ Commodity เองเนี่ย เราก็พยายามจะเพิ่ม Margin ของ Commodity ด้วย เพราะทุกวันนี้จริงๆ เราไม่อยากจะทำตัวเป็นแค่ trader ที่ซื้อมาขายไปบวกกิโลละสลึง 50 ตังค์อย่างเงี้ยนะคะ เราพยายามที่จะไป develop สินค้าในกลุ่ม Commodity มากขึ้น เวลาที่มันได้ value มันจะบวก margin ได้มากขึ้นนะคะ มันก็ทำให้สะท้อนกลับมาในภาพของ GP ของเราทุกวันนี้ที่ขยับดีขึ้นเมื่อลูกค้าให้ value ของสินค้าตรงนั้น เราก็จะสามารถบวก margin ได้มากกว่าสลึง 50 คือจริงๆมันบวก solution อื่นด้วยเข้าไป มันก็ทำให้เราสามารถที่จะเพิ่ม GP ตรงนั้นได้ เราให้ความสำคัญกับ New S Curve ค่ะ พยายามมองหาถามว่าการเติบโตที่ผ่านมาจะเติบโตยังไง ต้องบอกว่าเราโตแบบออร์แกนิกมาโดยส่วนใหญ่นะคะปีหนึ่ง 6-8% ในส่วนของ volume ในส่วนของการ inorganic ถามว่าจริงๆที่ช่วงเวลาที่ผ่านมามี distributor หรือ trader จากที่อื่นเนี่ยพยายามที่จะเข้ามา study มาคุย เพื่อจะดูความเป็นไปได้ที่จะมีการควบรวม แต่ว่าพอเราคุยกันศึกษาลึกๆแล้วน่ะ เราพบว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เนื้อคู่ไม่มี synergy ที่แท้จริง มันก็เลยไม่ได้เกิดดีลที่เราจะเคยเอามาคุยกัน ในแง่ของการเติบโตแบบ inorganic นะคะ หรือการไป take บริษัทอื่นที่ดูแล้วก็ยังไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรค่ะ ในขณะที่เราพยายามหา New S Curve ใน Product ใหม่ๆ ที่ relate กับสินค้าของเราเดิม หรือ relate กับฐานลูกค้าของเราเดิม อย่างก่อนหน้านี้ค่ะ เรานอกจากขายเม็ดพลาสติกเนี่ย เราไป matching เจอกับผู้ผลิต chemical ที่เขาดูแลพวก ระบบการน้ำหล่อเย็น cooling tower อย่างเงี้ยค่ะ ที่ทำให้เป็นคุณสมบัติที่เป็น bio เป็น bio ทำจากสารชีวภาพ ซึ่ง มันทำให้ระบบของ cooling tower เนี่ยสามารถลดการใช้กระแสไฟฟ้า ลดค่าใช้จ่ายในขณะเดียวกันเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แบบเพราะว่าทั่วไปเดิมเขาก็ใช้พวกสารเคมีพวกกรดในการล้าง เราไปดูปุ๊บ มันมี potential นะ แล้วเรามีลูกค้าที่โรงงานลูกค้าเราทุกๆโรงใช้ cooling tower หมดเลย การเติม product แบบนี้เข้ามา เราไม่ได้ต้องออกแรงมาก เราก็สามารถวิ่งเข้าไปในฐานลูกค้าเดิมของเราได้ อันนี้ก็เพิ่มมาได้ในระดับหนึ่ง อย่างเงี้ยก็เป็นอีก S curve หนึ่งที่ผ่านมา เพียงแต่ว่า มันไม่ได้เอฟเฟกต์ในมูลค่าเยอะ อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้สิ่งที่เราพยายามจะเพิ่มให้ได้ก็คือเพิ่มลูกค้า เพิ่ม Product หรือเพิ่ม Supplier ถ้าเกิดเพิ่ม new supplier ได้ เพิ่ม Product ได้ เราก็จะมีฐาน curve ตัวใหม่ สินค้าใหม่ๆ อย่างเช่น จริงๆทุกวันนี้ สิ่งที่เราพยายามจะไปหา S curve ตัวใหม่ในเรื่องของ medical สินค้า พวกเกี่ยวกับที่เป็น hygiene ทั้งหลายเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะจับคู่หรือหาตลาดที่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นอีก curve หนึ่งที่เราสามารถ shift เพราะจากเดิมเราไม่ได้มีของ พวกนี้จำหน่ายอยู่มากนัก ค่ะขณะเดียวกันก็มีธุรกิจอื่นที่เรากำลังพยายาม ศึกษาแล้วก็ลองศึกษาตลาดดูเพียงแต่ว่า มันยังไม่ได้เป็นรูปธรรมมากนัก แต่ก็เลยยังไม่สามารถที่จะ Public มาให้แบบเป็นความหวังอะค่ะแต่ว่า
ค่ะ
โดยโครงสร้างการทำงานน่ะมีทีมที่เป็นทีม Market Development ที่จะพัฒนาส่วนที่เป็น Current Business อยู่แล้วบวกกับส่วนที่มันเป็น New Business ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจปัจจุบันก็ได้แต่ก็คือยังมีการมองหาอยู่ส่วนที่เราพยายามจะให้เป็น New S Curve ใน ช่วงที่น่าจะเหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็มีส่วนที่ ทีมงานเนี่ยกำลังศึกษาตลาดในส่วนของ Medical ที่สามารถจะเข้าไปได้ว่าเป็นอะไร ซึ่งทุกวันนี้มันมีความต้องการมากขึ้น ทั้งจากสถานการณ์โควิด ทั้งจากสถานการณ์โครงสร้างอายุของประชากรที่จะเข้าสู่ Aging Society ถ้าเราสามารถ enter ตรงนั้นได้ก่อนใครเนี่ย เราก็น่าจะสามารถได้ธุรกิจตรงนั้นมาก่อน ในขณะเดียวกันในเรื่องของ สินค้าที่เป็น Hygiene ที่แบบว่าเติมเข้าไปปุ๊บมันจะทนต่อการติดเชื้อราหรือแบบ Anti Bacteria อะไรพวกนี้ค่ะของพวกนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีนวัตกรรมใหม่จากซัพพลายเออร์เข้ามา support ด้วย ซัพพลายเออร์เองเนี่ยเขาก็จะมี ส่วนที่ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีเทคโนโลยีเหล่านี้เราก็เอามา survey ตลาดแล้วก็เพิ่มเติมได้ส่วนนี้น่าจะเป็น New S Curve ในขณะเดียวกันก็ มีส่วนที่เป็น Bio แต่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับพลาสติกที่เรากำลังพยายามศึกษาตลาดอยู่นะคะ ไอ้ส่วนนี้อาจจะยังบอกไม่ได้นะแต่คิดว่ามันมีส่วนที่สามารถจะเพิ่มเติมได้เป็น New S Curve ในอนาคตค่ะ ต้องบอกว่าธุรกิจพลาสติกเราเนี่ยจริงๆถ้าตามทฤษฎีเขาก็จะบอกว่าโตประมาณ 1-2 เท่าของ GDP ถ้าบอกว่า GDP ปีนี้ คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 2% ตลาดอาจจะมองแค่ 4% เติบโต แต่ถ้าดู consumption ย้อนหลังไป 10 ปีอะค่ะ พลาสติกปริมาณความต้องการการใช้ consumption พลาสติกเนี่ยมันมาจากประมาณ 3.5 ล้านตันมาจนถึง 5 ล้านตันเนี่ยใน 10 ปีเนี่ยถือว่าโตไม่มากประมาณปีละประมาณเฉลี่ย growth นี่ประมาณ 5% ต่อปี
อืมค่ะ
ค่ะ แต่ในการเติบโตของเราเองเรา ด้วยความที่ market share ยังน้อยเนาะ เราคิดว่าเราน่าจะโตได้มากกว่าตลาดถ้าเราสามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าและจุดที่มีความต้องการ
ค่ะ
เราก็จะ target 6-8 หรือว่าไปถึง 10% ปกติเราจะตั้ง target เป็นปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นมากกว่า มูลค่าขายนะคะ ก็พยายามจะโตให้ได้ออร์แกนิกเนี่ยประมาณ 6-8% ในขณะเดียวกันก็จะมี extra เพิ่ม ในส่วนของโปรเจกต์ที่เราคาดหวัง ซึ่งถ้าโดยรวมแล้วเนี่ย ก็อยากให้อยู่ที่ประมาณ อาจจะขยับไปเป็น range 8-10% ให้ได้
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราสามารถขยับและโตได้ระดับนี้ไปเรื่อยๆ เราคาดว่าเราจะมี Market Share ที่เพิ่มขึ้นได้อยู่ในระดับ 2-2.5% ในสัก 3-5 ปีข้างหน้าค่ะ
ปันผลเราค่อนข้างจะสูงเหมือนกันเรากี่เปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธินะคะสำหรับปันผล
เราจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มาตั้งแต่ปี 2005 นะคะ ปีนี้ 2021 โดยประมาณ
ค่ะ
Record ก็คือตาม policy ไม่ต่ำกว่า 40 จ่ายจริงน่าจะอยู่ประมาณ 80 80 80 นิดๆ ถึงประมาณ 90 95% แต่ว่าเคย high อยู่ที่ 99% ในปีที่ ผลตอบเหมือนกำไรอาจจะลดลงมานิดนึง แต่เรายังพยายามยังจ่ายอยู่ สิ่งที่เป็น policy ที่เราทุกวันนี้เราเทียบให้ผู้ถือหุ้นดูนะคะ ก็คือ อัตราผลตอบแทนของ ดอกเบี้ยเงินฝาก เป็นอย่างไร อัตราเงินเฟ้อเป็นอย่างไร แล้วก็ Dividend Yield ที่ได้จากเราเป็นอย่างไร จริงๆ Dividend Yield ที่เราจ่ายอยู่เนี่ย ถ้าเทียบจากราคาปิดณสิ้นงวดที่เราเคยดูตัวเลขไว้เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ 6-8 บางช่วงถึง 10%
ด้วยลักษณะของธุรกิจที่ไม่ต้องมีการลงทุนสูงนะคะแต่ว่าการสร้างยอดขายให้ได้แบบ Economy of Scale นะคะที่จะสามารถสร้างกำไรได้เติบโตอย่างต่อเนื่องกูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านจะประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะเรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท Global Connection จำกัดมหาชนนะคะเขาก็นำเข้าเกี่ยวกับเรื่องวัตถุดิบที่ขึ้นรูปทรงนะคะเป็นพลาสติกเนี่ยค่ะขึ้นรูปทรงเกี่ยวกับเรื่องของแพคเกจจิ้งที่ผ่านมาเราก็เห็นเรื่องของผลการดำเนินงานก็มีการเติบโตมาโดยตลอดนะคะวันนี้ค่ะกูรูทั้งสองท่านนะคะจะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ GC กันนะคะดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าและดร.วิสิต องค์วิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีคุณวิสิตด้วยค่ะ ค่ะอาจารย์คะขออนุญาตเริ่มที่คุณวิสิตนะคะคุณวิสิตค่ะถ้าจะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ GC คุณวิสิตมองอะไรบ้างคะมีปัจจัยอะไรเป็นตัวกำหนดบ้างคะ
ครับตัว GC หรือนะครับหรือ Global Connection เนี่ยนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายที่เชื่อมโยงของผู้ผลิตรายใหญ่นะครับผู้ผลิตรายใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือมีทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับในประเทศเนี่ยก็คืออยู่ประมาณสัก 60% ต่างประเทศประมาณ 40% นะครับเป็นตัวเชื่อมโยงผู้ผลิตรายใหญ่นะครับ เคมีรายใหญ่เนี่ยกับผู้แปรรูปพลาสติกนะครับพูดง่ายคือบริษัทเป็น trading company นะครับคือ เป็นตัวสะพานเชื่อมระหว่างตัวบริษัทใหญ่กับผู้แปรรูปพลาสติกนะครับ ในส่วนที่ บริษัทเนี่ยนะครับ สินค้าของบริษัทมี 3 อย่าง อันที่ 1 ก็เป็น commodity เลย pure commodity คือเม็ดพลาสติกนะครับอันที่2เนี่ยเป็นเคมีที่ใช้ในอุตสาหกรรมเฉพาะเจาะจงนะครับอันที่3เนี่ยก็คือเรื่องของตัว โพลิเมอร์พิเศษนะครับจะสังเกตนะครับว่าเป็นบริษัท trading company เรียกว่าเป็นครบวงจรนะครับ ลูกค้าของบริษัทเนี่ยมี 1,300 รายนะครับประมาณ 1,300 รายนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ซัพพลายเออร์ของบริษัทเนี่ยนะครับ ในประเทศนี่ก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นมาจากปตท.นะครับนอกประเทศเนี่ยก็มีหลายบริษัทอาทิเช่น บริษัทพวกอดีตเมื่อก่อนเราเรียกว่า Dow Chemical ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อถูก take over ไปนะครับหรืออย่างบริษัทดูปองเนี่ยนะครับก็แต่งตั้งบริษัท GC เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับฉะนั้นการวิเคราะห์ Business Model เนี่ยนะครับก็คืออาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องของตัวเลขทางการเงินนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมปลายน้ำนะครับว่าอุตสาหกรรมปลายน้ำของเขามีอะไรบ้างนะครับจะสังเกตนะครับว่าลูกค้าของ GC เนี่ยประมาณสัก อยู่ใน sector ของ packaging นะครับวัสดุพวกหีบห่อต่างๆเนี่ยนะครับประมาณ 47% นะครับอยู่ใน sector สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย 20% นะครับแต่จุดที่เป็นท้าทายของบริษัทเนี่ยเรื่องของหนี้สินต่อทุนนะครับหนี้สินต่อทุนของบริษัทเนี่ยอยู่ประมาณ 1.79 เท่านะครับก็ถือว่าสูงสำหรับ Trading Company นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความสามารถในการจ่ายเงินปันผลของบริษัทเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นผลบวกของบริษัทครับ
อาจารย์นิเวศค่ะอาจารย์นิเวศมองยังไงคะสำหรับ
ครับ
Global Connection นะคะ
คือบริษัทเนี่ยจริงๆเรียกว่าเป็นบริษัทที่ ขาย commodity นะ แล้วก็เป็น อยู่ในอุตสาหกรรมอิ่มตัวนะ low margin มาก แล้วก็น่าจะเป็นการซัพพลายเออร์ให้กับพวกผู้ผลิตรายย่อย รายเล็ก ปีหนึ่งยอดขายประมาณ 3,600 ก็แสดงว่าลูกค้าแต่ละรายเนี่ยใช้เคมีของเขาเฉลี่ยประมาณ3ล้านบาทต่อปี ซึ่งก็เป็นรายเล็กนะรายเล็กทั่วๆไปสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้เขาขายได้เนี่ยช่วยให้มีลูกค้า เข้ามาใช้กับเขาแล้วก็ติดพันต่อเนื่องกันไปเนี่ย สำคัญมากส่วนหนึ่งก็คือการที่เขาให้เครดิตยาว ถ้าไปดูอดีตเนี่ยแข่งขันกันที่เครดิตทั้งนั้นแหละใช่ไหมเพราะว่าพวกผู้ผลิตเนี่ยสินค้าคุณก็เหมือนกับสินค้าคนอื่นนะคุณมีอะไรดีกว่า ก็บอกเราให้เครดิตคุณยาวขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ติด ดูจากตัวเลขเนี่ยยอดขายเนี่ย4 ปีที่เห็นอยู่เนี่ย 3,600 ล้านนี่เกือบจะคงที่เลย เดิมทีเคย 3,700 ตอนหลังลดเหลือ 3,600 ใช่ไหมทั้งที่ ยอดทรัพย์สินก็เพิ่มขึ้นหนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าปล่อยเครดิตเนี่ยนะเพราะว่าผมว่าธุรกิจนี้ไม่ต้องลงทุนซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปให้บริการ
วิธีการประเมินมูลค่าหุ้นของ GC นี่เราจะใช้หลักการยังไงดีคะ
ครับ ปกติเนี่ยการประเมินมูลค่าหุ้นน่ะก็มี 3 วิธีนะครับ
ค่ะ
อันที่ 1 คือ dividend discount model พูดง่ายๆคือเอาเงินปันผลมา discount ออกมานะครับมาทำส่วนลดนะครับแล้วก็คิดเป็นกระแสเงินสดออกมานะครับ อันที่2เนี่ยคือถ้าดูจาก PE นะครับ PE ของบริษัท Trading Company นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับบริษัทเทรดที่ประมาณ PE 10.6 เท่านะครับ อันที่3เนี่ยดูจาก Price per book เมื่อเปรียบเทียบ ROE อันนี้ดูสินทรัพย์นะครับแต่เนื่องจากสินทรัพย์ของบริษัทเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็น Trading Company นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือผมคิดว่าบริษัทเนี่ยมีฐานลูกค้าที่ใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า intangible asset นะครับสินทรัพย์ไม่มีตัวตนแต่ไม่สามารถบันทึกเข้าไปในตัวงบดุลได้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ ROE ROE อยู่ 27% นะครับถ้าดู 3 อย่าง 3 วิธีประกอบกันเนี่ยนะครับก็ทำให้บริษัทเนี่ยมองเป็นลักษณะ fairly value นะครับก็คือในลักษณะที่ว่า เป็นบริษัท trading company ผมคิดว่าเป็นหุ้นปันผลนะครับมีฐานลูกค้าที่ใหญ่พอสมควรนะครับบริษัทก็คือจ่ายปันผลสม่ำเสมอนะครับอัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้นนะครับส่วนหนึ่งเข้าใจว่าเป็นค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นด้วยนะครับก็คือทำให้บริษัทเนี่ย
อือฮึ
ส่วนที่เคมีที่ import เข้ามาเนี่ยบริษัทก็อาจจะได้กำไรตรงนี้ด้วยนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ ก็มองเป็นหุ้นปันผลนะครับราคาปัจจุบันคือ fairly value ครับ
อืมค่ะก็เป็น มูลค่าที่ยุติธรรมแล้วสำหรับปัจจุบันนะคะแล้วถ้าเราจะ
ครับ
ให้ growth ไปในวันข้างหน้าคุณวิสิตมองว่าบริษัทเขาต้องมีการทำอะไรเพิ่มไหมคะที่เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์คาดหวังอะค่ะเพราะถ้าจะราคาเพิ่ม
คือ อย่างที่เรียนนะครับว่าตัวอัตรากำไรขั้นต้นบริษัทเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับเมื่อก่อนอยู่
ค่ะ อือฮึ
7% ตอนนี้ขึ้นมา 9% อัตรากำไรสุทธิดีขึ้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่อยากเห็นก็คือว่าเรื่องของการเติบโตของ top line นะครับหรือว่าการเติบโตของรายได้นะครับซึ่งก็คืออาจจะต้องมากกว่า 4,000 ล้าน เข้าไปแตะระดับ 5,000 ล้านเนี่ยจึงทำให้บริษัทเนี่ยจะมีฐานเรียกว่า สามารถที่จะเบ่งเรื่องการเติบโตได้ครับ
อืมค่ะเพราะเขาเป็น Economy of Scale นะคือผลิตได้มากเท่าไหร่ก็จะหล่นมาเป็นกำไรมากขึ้นเท่านั้นนะคะสมมติบริหารจัดการต้นทุนไว้ได้นะคะคุณวิสิตก็มองว่าเป็นหุ้นปันผลนะคะสำหรับ CG นะคะ
ครับผม ครับ
อาจารย์นิเวศค่ะอาจารย์ถ้านักลงทุนอยากจะลงทุนในหุ้นของ CG เนี่ยค่ะอาจารย์ในหลักของนักลงทุนเนี่ยเราควรจะพิจารณาปัจจัยอะไรในการวิเคราะห์บ้างคะ
ครับคือตัวนี้ชัดเจนนะครับว่า หุ้นปันผลแล้วก็จริงๆปันผลเขาดีนะฮะปันผลเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยถึง 8% นะหรือไม่ก็7ไปปลาย 7% ไปปลายซึ่งถ้าเทียบกับเงินฝากหรืออะไรต่างๆพวกเนี้ย มันก็ไม่เลวค่อนข้างดีนะ เพราะอุตสาหกรรม พวกนี้ก็ยังดีกว่า property บางแห่งซึ่งมีความเสี่ยงมากกว่าเพราะว่าอันนี้อย่างที่ว่าลูกค้าเยอะแล้วก็กระจายเยอะพอสมควรนะแล้วสินค้าที่ใช้บริษัท ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ย มันก็เป็นสินค้าประจำวันใช้กันประจำวันอะไรต่างๆมันไม่ได้ลดลงเร็วหรอกใช่ไหมคุณดูถุงพลาสติกนู่นนี่ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพลาสติกคนก็ยังใช้ในประเทศทั่วๆไปไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะและบางช่วงเกิดสถานการณ์ดีอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยนะหุ้นขึ้นไป 30% เนี่ย ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าค่าเงินมันแข็งพอดีเอามาแล้วได้กำไรอะไรต่างๆแต่ยังไงก็ตามเนี่ยปันผลระดับนี้ก็เป็นปันผลที่ใช้ได้นะในภาวะที่ดอกเบี้ยก็ยังไม่ค่อยขึ้นอะไรต่างก็ถือว่าโอเคนะก็ต้องระวังนิดหน่อยเท่านั้นเองว่าไม่ถึงเวลาแล้วมันดีคลายได้จริงๆนะผมดูมาหลายปีแล้วเขาก็พออยู่ได้ละนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถือว่าเป็นหุ้นปันผล ที่ความเสี่ยงก็ไม่ได้สูงมาก
ค่ะก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ตรงกันเลยนะคะสำหรับอาจารย์นิเวศแล้วก็คุณวิสิตนะคะว่าเป็นธุรกิจที่อิ่มตัวนะคะการเติบโตนั้นก็อาจจะช้านิดหนึ่งแต่ว่าอาจารย์ก็บอกนะคะด้วยลักษณะการจ่ายปันผลที่สูงขนาดนี้นะคะก็ในระดับที่คุณวิสิตบอกว่า 85-99% ในตลอด 15 ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จูงใจให้น่าลงทุนสำหรับบริษัทนี้ในลักษณะของหุ้นปันผลนะคะสำหรับ Global Connection จำกัดมหาชนวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะอาจารย์นิเวศแล้วก็ขอบคุณดร.วิสิตด้วยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็สามารถติดตามรายการ Business Model ของเราได้นะคะเพราะว่าจะเป็นเข็มทิศในการที่จะให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมนะคะในการที่จะเลือกลงทุนในกิจการที่มีคุณภาพนะคะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจเขาก็จะเห็นเรื่องของคุณภาพในการทำกำไรของเขาในระยะยาวเพื่อที่จะกลับมาประเมินมูลค่าหุ้นที่เราควรจะลงทุนที่เหมาะสมนะคะวันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญมพินลาไปแล้วเราพบกันใหม่วันพุธหน้า 10:30 น.วันนี้สวัสดีค่ะ